ครับสวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้ก็ พบกับครูอีกครั้งนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในส่วนของรายวิชาพละศึกษาเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ ครูก็จะมาสอนในเรื่องของ การเล่นกีฬาพื้นฐานนะครับ เดี๋ยว ไปรับชมเนื้อหาเลย เดี๋ยวเรามารู้จักกับคำว่ากีฬากันก่อนนะครับ กีฬานะครับเป็นกิจกรรมการออกกำลังกายเมื่อมีเวลาว่างนะครับเพื่อทำให้สุขภาพแข็งแรง กีฬาสามารถแบ่งตามจำนวนผู้เล่นได้ดังนี้ 1. นะครับกีฬาประเภทบุคคล คือกีฬาที่ใช้ความสามารถของผู้เล่นแต่ละคนในการแข่งขันเช่นกรีฑามวยว่ายน้ำเทเบิลเทนนิส นะครับตรงนี้ สามารถ เล่นและทำการแข่งขัน ได้คนเดียวนะครับ ส่วนประเภทที่2นะครับ คือกีฬาประเภทคู่ เป็นกีฬาที่มีผู้เล่นในทีมนะครับ จำนวน2คนนะครับ ร่วมการเล่นนะครับหรือ แข่งขันนะครับ กับฝ่ายตรงข้ามที่มีจำนวนเท่ากัน เช่นแบดมินตัน เทนนิสเทเบิลเทนนิสนะครับ กีฬาที่กล่าวมาข้างต้นนะครับก็สามารถเล่นเป็นคู่ได้ทั้งหมดนะครับ3นะครับกีฬาประเภททีมนะครับ กีฬาประเภททีมคือกีฬาที่ต้องใช้ความสามารถของผู้เล่นมากกว่า2คนนะครับ การเล่นนะครับต้องทำการแข่งขันกันเป็น2ทีมเหมือนกันนะครับแล้วก็ อย่างที่บอกนะครับผู้เล่นมากกว่า2คนขึ้นไป ร่วมกันเล่นหรือทำการแข่งขันนะครับเช่นกีฬาฟุตบอล บาสเกตบอลวอลเลย์บอลนะครับแชร์บอลแฮนด์บอล ที่ครูได้กล่าวมานะครับตรงนี้นักเรียนสังเกตดูนะครับ มันจะมี ประเภททีมจะมีหลายคนนะครับหลายคนมากเช่นฟุตบอลฝั่งละเท่าไหร่ครับ ที่นักเรียนเคยเล่นมานะครับ ตามมาตรฐานแล้วนะครับ11คนนะครับฝั่งละ11คนฟุตบอล ตรงนี้วอลเลย์บอลบาสเกตบอลก็มากกว่า2คนอยู่แล้วนะครับ ทีนี้นอกจากกีฬาจะแบ่งตามชนิดแล้วนะครับก็มีแบ่งตามอุปกรณ์ ด้วยเช่นกันนะครับ ถ้าแบ่งประเภทตาม อุปกรณ์นะครับก็แบ่งได้2ประเภทนะครับดังนี้หนึ่งเลยนะครับคือกีฬาที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ประกอบการแข่งขันหรือการเล่น มีอะไรบ้างเช่นการวิ่งนะครับกระโดดไกลว่ายน้ำ มวยยูโด ตรงนี้เราไม่ต้องมีอุปกรณ์มาใช้เราก็สามารถทำเล่นหรือทำการเล่นหรือทำการแข่งขันได้นะครับ 2. กีฬาที่ต้องใช้อุปกรณ์ ประกอบการเล่นและทำการแข่งขันนะครับตรงนี้ก็เช่นฟุตบอลนะครับ ฟุตบอลก็ต้องมี ลูกบอลนะครับลูกฟุตบอลนะครับมา ก็คืออุปกรณ์ของมันนั่นเอง บาสเกตบอลก็ต้องมีลูกบาสวอลเลย์บอลเปตองเทนนิสตะกร้อ แชร์บอลแฮนด์บอลนะครับ ตรงนี้ก็ต้องใช้อุปกรณ์ทั้งหมดเลย ครับก็ เมื่อกี้นะครับที่ครูได้บอกไปนะครับก็มาดูรูปกันเลยนะครับ กีฬาว่ายน้ำนะครับนักเรียนดูก่อนนะครับว่าที่ครูได้สอนไปเมื่อกี้นะครับมันอยู่ในกีฬาประเภทไหนนะครับ ไม่ต้องบอกก็รู้นะครับมันเขียนอยู่แล้วด้านล่างนะครับ มันเป็นกีฬาที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์นะครับประกอบการเล่นนะครับ ใช้แค่ตัวของเราเลยนะครับใช้ในการเล่นหรือว่าทำการแข่งขัน ส่วน รูปที่2นะครับก็ ทุกคนก็น่าจะพอเดากันถูกแล้วนะครับกีฬาวอลเลย์บอลนะครับก็ต้องมีลูกบอลนะครับเป็นอุปกรณ์ประกอบการเล่นตรงนี้ นักเรียนสามารถแบ่งได้ยังครับว่ากีฬาไหนอยู่ในประเภทไหนได้บ้างนะครับ ทีนี้ มาในส่วนของชิ้นงาน ก็เป็นเนื้อหาสั้นๆเหมือนเดิมนะครับครูก็ ไม่อยากจะสอนให้มันยาวมากนะเพราะว่าเดี๋ยวนักเรียนจะเบื่อกันนะครับ ชิ้นงานของครูนะครับเหมือนเดิมให้นักเรียนตอบคำถามนะครับ มีทั้งหมด5ข้อนะครับทำลงในสมุดแล้วก็ เขียนชื่อ ชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะครับ มีอยู่ประมาณไม่กี่คนนะครับที่ยังส่งแล้วลืมเขียนชื่อนะครับ ครูก็ตรวจไม่ได้บางคนก็ได้ทักไปถามแล้วนะครับ ครั้งนี้ก็อย่าลืมอีกนะครับเหมือนเดิม สำหรับวันนี้นะครับครูก็ ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ